เขา โอ้ยรถโยกไปจัง โน่นนักท่องเที่ยวที่ เอ่อ ข้างบนมีเป็นอะไรเป็นบ่อรูปอะไรล่ะ
ก็จะมีสระน้ำมรกตหัวใจคู่หัวใจเดี่ยวล่องแกรนด์แคนยอนหินหัวสุนัขโบกแปดร้อยแล้วก็โบกลูกเจี๊ยบโบกขนมครกโบกมิกกี้เมาส์หัวฮิปโป
โอ้ รถเยอะจังอะ
สระมร
นี่เป็นสระมรกตนะครับตรงนี้ โอ้ยมิกกี้เมาส์
กี้เมาส์เหรอ
โอ้เนี่ยมันเป็นเหมือนรูปหัวมิกกี้เมาส์อะหน้ามิกกี้เมาส์อะนะมีหูสองข้างอะนะ เออ
เตาน่ากินไหมคะ
อ๋อนี่หัวหัวฮิปโป
กอย่าดาต้า Channel
เร็วๆครับเร็วๆครับน้องดาต้าน้องกาย่าครับอยู่ที่ไหนแล้วครับนี่อ่านสิ
สามพันหก
ตอนนี้เราอยู่สามพันโบกแล้วเร็วๆน้องดาต้า อ่าวันนี้ เราพามาเที่ยวที่สามพันโบกนะครับ อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ โอ้นี่ดูบรรยากาศนี่ครับ
ตรงนู้นมีน้ำอ่ะ
ไม่ต้องนั่งรถไปเหรอหรือไง
นั่งรถไปครับพี่
อ๋อ
ระยะทางไปกลับสามกิโลครับ
ไปตกตรงไหนอ่ะ
ตรงนู้นครับรถจะมาจอดตรงริมสามพันโบกนะครับแล้วก็ขึ้นไปดูพวกมิกกี้เมาส์สามมรกตโบกหัวใจคู่โบกหัวใจเดียวหินสุนัขแกรนด์แคนยอนครับโบกสองจันครับอยู่ด้านบน
แล้วเขาก็จะรอเรากลับ
อยู่ที่เดียวกันน่ะเหรอ
มันจะอยู่ห่างกันระยะสิบเมตรห้าเมตรหรือว่ายี่สิบเมตรอย่างนี้ครับผมนะครับ
อ๋อ
เพราะว่าแต่ละจุดมันจะอยู่ห่างกันเราจะจินตนาการไม่ค่อยออกหรอกนะครับ
ที่เป็นเป็นรูๆอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับที่เป็นรูปมิกกี้เมาส์รูปหัวใจนะครับแล้วก็รูปหัวสุนัขอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ก็อยู่ใกล้ๆกันอะไรเงี้ย
มันก็อยู่ระยะห่างกัน
กอย่าได้อย่างเสื้อเหลืองแขนดำ
แล้วแล้วเราจะรู้ไหมว่ารูไหนอะไรยังไงมีบอกเหรอ
ไม่ใช่ครับไม่มีบอกครับก็คือ
เราต้องเดินดูเอง
จินตนาการ
อ๋อจินตนาการเอง
ใช้จินตนาการแล้วก็ก็เดินเลาะ
<laughs>
แต่แต่แต่ปกติตรงนี้เนี่ย เขาจะใช้มะกุเทศนะครับพาเที่ยวมะกุเทศท้องที่นะครับ
เออ อ๋อ
ถ้างั้นเราจะหาไม่เจอครับแต่ละจุดว่ามุมถ่ายรูปถ่ายภาพที่สวยอยู่ตรงไหน
อ๋อ
นะครับ ต้องมีมะกุเทศไปด้วย
เป็นไรเด็กเขาไม่ค่อยถ่าย
มัคคุเทศก์ที่ไหนอ่ะ
ตรงข้างบนครับผมอยู่ข้างบน
อ๋อที่ข้างบนเนี่ยเหรอถ้าเราขับรถไปถึงก็มีใช่ไหม
ไม่ครับจะติดต่อให้อยู่ข้างบนเลยนะครับ
นี่หมายถึงตรงนี้
ตรงนี้เลยนะครับเอาลงไปข้างล่างข้างบนเลย
อ๋อหมายถึงตรงนี้ อืม
ดาต้าไม่ฟัง ดาต้าก็วิ่ง ดาต้าไม่ฟัง
ขับเท่าไหร่เนี่ยค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
เป็นเหมาคันครับสองร้อยรอรับกลับอยู่ก่อน
อ่าตอนนี้เราก็จะนั่งรถไปที่ เอ่อสามพันโบกนะครับที่มี เป็นจุดที่ว่าเป็น เป็น หินเป็นรูๆครับเป็นรูปมิกกี้เมาส์เป็นรูปอะไรตามที่ เมื่อกี้ คนแนะนำเขาแจ้งมานะครับ ตอนนี้เราก็ต้องนั่งรถชาวบ้านไปนะครับ มีค่าใช้จ่ายสองร้อยบาทครับ
อยากให้
นี่ดูวิวข้างทางนี่
ใช่เหรอ
ไปประมาณสามกิโลครับ
ใช่จริงๆด้วย
โอ้นี่เป็นเป็นแบบเป็นหินแบบ เอ่อยังไงเดีย
เขาบอกว่าเมื่อสามเดือนที่แล้วตรงนี้เป็นแม่น้ำ
อืมแล้วน้ำมันแห้งเหรอ
ค่ะ เขาบอกว่าปีหนึ่งไม่ได้เที่ยวได้ทั้งปี จะมี
แต่มีน้ำ
ประมาณแค่
ใช่เหรอนี่มัน
ที่ว่าน้ำท่วมอะประมาณสามสี่เดือน
โอ้ย เรือมาได้ไงเนี่ย
อืม
สามสี่เดือนคือท่วมหมดเป็นแม่น้ำ
ใครเอาเรือมาล่ะ
เที่ยวไม่ได้
อ๋อสามสี่เดือนจะท่วมเป็นแม่น้ำ
ที่ผ่านมานะ
ก็คือจะเที่ยวไม่ได้ แต่ถ้าน้ำลงก็เราก็มันแห้งเราก็ไปเที่ยวได้
หนึ่งสังค่ะ
น้องดาวต้าน้อง ขออนุญาตก็ กินขนมกันนะครับ ขออนุญาตกินมันเผา โอ้ยรถโยกไปจัง โน่นนักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวก็กลับมาแล้วเนอะ
อ้าวหายไปไหนแล้วอ่ะ หายมันเผาหายไปไหนแล้วกินเลย
เราก็กินไปเลย
เอาว่ากินมันทั้งเปลือกเลย
อืม
เฮ้ยมีขี้หมาด้วยแสดงว่าไม่มีหมา รถมา
เขากลับมาแล้ว เขากลับมาแล้วอ่ะแม่
ค่ะ โอ้โห ว้ายว้าย
<laughs>
ไม่มีน้ำมอไซค์ไปด้วย
โอ้ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับเนี่ย
ต้องเอารถตะทมมา
อืมรถสวนตะตมเลยเนี่ย สามพันโบกก็เป็นสถานที่เที่ยวที่ เอ่อ ใครมาอุบลก็ จะ มาเที่ยวกันนะครับ เห็น
มีภูเขาด้วยอ่ะ
มีร่องแก่งด้วยนะ
คนเล่นเรือด้วย พายเรือ
เขาจะพาเราลงไปตรงน้ำแล้วนะตา
โน่นนะคนคนอยู่เนี่ย
จำรถให้ได้นะขับผิดคันนะ นี่นะ
โอ้
เขาจะพาเราลงไปล่องแก่งแล้ว เล่นไหมเล่นไหม
โอ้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  โอ้
เดี๋ยวน้ำเข้า
นี่ครับสภาพของสามพันโบกก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
แม่มันเกิดยางนี่หว่า
สามพันบอกก็เหมือนทะเลทรายนะ
แม่มีคนอยู่ตรงนู้นด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้
โอ้
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จ่ายตังค์เขาไปยัง
ยัง ยังไม่เก็บ
โอ้ยน้องดาต้าโยกดีไหม
เมื่อกี้ขาชี้เลย
น้องดาต้าน้องไกย่าโยกดีไหมครับ อ่าอ่า
ลงน้ำเลย
เฮ้ยเราเรือมา
โอ้ แล้วก็ ทะเลโคลนอ่ะ
โอ้ my god
นี่ครับ
อะไรโค เขาพอลงน้ำทันที
เขาบอกว่าตอนนี้มันยังมีแอ่งมีน้ำอยู่ก้นแอ่งทำให้สวย ถ้ามาช้ากว่านี้ก็คือน้ำจะหมดมันก็จะแห้งเหลือแต่หิน
อ๋อ
แต่ตอนนี้ยังมีน้ำขังมีน้ำขังอยู่ข้างล่าง โอ้พระมาด้วยอ่ะ
โอ้นั่นไงมีเรือมีอะไรด้วยเฮ้ย
เอ้ยเรือจริงด้วย
อ๋อเขามีล่องเรือ โอ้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 
อ้าอ้า
โอ้ยรถบีบแต่
เป็นยังไงอ่ะ
เอา
เรารถจะชน เออทางแคบอ่ะ แต่ทางนี้ทาง
ก็มีคนมา ก็พามาเที่ยว
ตอนนี้มีรถสวนมานะครับต้องหยุดก่อน
เดี๋ยวชนตาย
รอให้รถ
เดี๋ยวรถชนแล้วก็ไฟไหม้
รอให้รถ อีกคันหนึ่งไปก่อนนะครับ
เอ้ย ไอ้มันขึ้นมานี่เลย
เป็นแม่น้ำโขงนะครับเนี่ย
อยากได้ถึงเรือ
อืมมี ล่องเรือเที่ยวด้วยนะครับเนี่ยมีเรือจอดอยู่หลายลำเลยครับ อืม
ว่าลำนู้นมันติดกลางเลยอ่ะ
อืม
ลำนู้นมันติดกลางเลยอ่ะลำสีน้ำเงิน
เออเขาจอดติดกัน
แล้วก็สีน้ำตาล
โอ้โอ้ โอ้ ถ้าใครดูคลิปวิดีโอนี้แล้วภาพ สั่นไหวก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ
คือมันไม่เรียบ
เพราะถนน ถนนไม่เรียบนะครับ
ได้เดี๋ยวก็ลง
เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ โอ้ จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
จะถึงเรือแล้วเหรอ
เราต้องเดินเรือไม่ไป
โอ้
โอ้
โอ้ถ้ารถเรามาเราคงมาไม่ได้หรอก
ทาง แล้วเราก็หลงทางไปโผล่ตรงไหนก็ไม่รู้
ได้แล้ว
อุ้ยเด็กว่ายน้ำอุ้ยลงน้ำแล้วเรา
วัก เนี่ยมันใหญ่
โอ้ เขาจะถอยจอด
จอดตรงนี้เลยนะ
เขาจะถอยจอด ลังปลาขายมีปลาขายด้วยนะ
ถ้าเอาลูกเราเนี่ยลูกเราไฟไหม้
โอเค ถึงแล้ว อันนี้น้าจอดรอเปล่า จอดรอใช่ไหม โอเคครับ
เคยมาหรือยังคะพี่เกดไม่เคยมาค่ะ ก็จะมีมัคคุเทศก์น้อยนะแค่สามพันโบกค่ะ และแต่สินน้ำใจและแต่จะให้ค่ะ
ค่ะ
โอเคไปเลยครับ
ไปเลย
มาด้านนี้เลยค่ะพี่ทำจะไหมคะ น้ำเย็นน้ำเปล่าสิบบาทนะคะ
วันฤดูเนาะ
เอาน้ำไปด้วยไหมคะ
ไปทางไหนเอ่ย
บาทจ้า
ด้านนี้ค่ะ
นะ
ว่าน้ำหอมยี่สิบห้าบาทค่ะขอหนักกินน้ำก่อนจ้าคุณหนูตัวเล็กสิบบาทนะคะ
ตัวเล็ก
เอาน้ำ
<laughs>
นายนะ
นี่เราก็จ้างมัคคุเทศก์นะครับ ข้างบนมีเป็นอะไรเป็นบ่อรูปอะไรล่ะ
ก็จะมีสระน้ำมรกตหัวใจคู่หัวใจเดี่ยวล่องแกรนด์แคนยอนหินหัวสุนัขโบกแปดร้อยแล้วก็โบกลูกเจี๊ยบโบกขนมครกโบกมิกกี้เมาส์หัวฮิปโป
โอ้ มันเยอะจังนะ
โบกที่สามพันค่ะ
นี่เดินเดินหมดไหมเนี่ย อยู่ใกล้ๆกันไหม
ก็ใกล้ๆ
ที่พูดมานี่อยู่ใกล้ๆกันป่ะ อ๋อโอเค เอาไปทางนี้เหรอ
ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นต้นว่าน้ำค่ะ เป็นว่าบกว่าน้ำค่ะ
นี่ต้นว่าน้ำ
มันมีลูกว่าลูก
อืม
นี่ค่ะในช่วงนี้แดดไม่ออก
อ้าวแล้วตอนน้ำท่วมมันไม่ตายเหรอลูก
ไม่ค่ะมันก็จะเป็นต้นว่าน้ำว่าบก
โอ้ดีเนาะ มันอยู่ได้
เดินระวังนะ
น้ำก็ไม่ตายถึงไม่ตาย แล้วก็ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นตาสะเก็ดแก้วค่ะหรือเรียกว่าตาสีทองค่ะเวลาโดนแสงแดดก็จะเป็นแสงระยิบระยับ
อ่ะอ่ะ
<laughs> อ๋อขออนุญาตโดนอะไรป่ะ
เปล่า
เดินระวังนะออกจะลื่นนะ เพราะทางไม่เรียบเนี่ย
อย่างนี้ถ้าไม่ให้น้องเข้ามาเราคงหลงทาง
อืม ไม่รู้ไม่รู้จะเดินไปตรงไหน
ไปปีนก้อนหินที่ไหนก็ไม่รู้นะ
โอ้ยระวังเหยียบไปดีระวังลื่นนะ ขอย่าระวัง ขอย่าไม่ใส่รองเท้าผ้าใบมาครับ
เขาไม่เอา
บอกแล้วครับพ่อพูดว่าให้ใส่รองเท้าผ้าใบมา
เออ
เห็นไหมไม่ใส่รองเท้าผ้าใบมาเนี่ย
สูงมาก เออ ต้องสองคู่ เอาไม่ค่อยพอ นาต้าไหวอยู่ ตาอยู่มีบริการขี่คอไหมคะ นะต้าขี่คอ
โหเนี่ยถ่ายวิวไปเนี่ยนะ แบบเป็นหินหมดเลย
ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นมุมถ่ายรูปค่ะ ให้ไปนั่งอยู่ที่งออกมาตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวหนูจะถ่ายให้อยู่ทางนี้ค่ะ
โอเค โอเค ถ่าย ไปไปเก่งไปนั่งตรงนั้นอ่ะกับ Data ก็ได้ นั่ง นั่ง นั่งหลายคนเดี๋ยวหัก
ฮะ ต้องห้อยขาปะ
ไม่ค่ะ
ตรงนี้เหรอคะได้อยู่ก่อนนะ ได้นั่งนี่ ยากจังเลย
โอ้ย ดูวิวสุดยอด โอ้โห นี่ครับ วิวของสามพันโบกเป็นแก่งหินเต็มไปหมดเลยครับ
เดี๋ยวไปล้างที่ตรงนั้นค่ะ
โอ้ย
อ๋อ
เดี๋ยวก็ได้ต่างๆ
สระมร
นี่เป็นสระมรกตนะครับ ตรงนี้
กับอยู่นอนดีกว่า
เป็นแอ่งน้ำที่เรียกว่าสระมรกตนะครับ โอ้ยมีเป็นรูด้วยเนี่ย
ล้างหน้าล้างหน้า
โอ้สระมรกตจริงๆเนี่ยดูจาก ดูจากกล้องในน้ำเป็นสีเขียวอ่ะ
ตาแบบ เดี๋ยวจะสดชื่นเลย
เอาเอาดูไอ้เดี๋ยวหันนะหันนะหันหน้ามานี้สิ โอเคเป็นสระมรกตจริงๆสีเขียวเลยอ่ะ โอ้มีพระภิกษุสงฆ์มาเที่ยวด้วยเนี่ย ระวังตกรูนะ และรูพวกนี้มันเกิดจากธรรมชาติเอง
ใช่ค่ะ เกิดจากน้ำวนน้ำกัดเซาะค่ะ เป็นแรงของลมและน้ำอยู่วนอยู่ที่เดิมค่ะกลายให้เป็นรูปร่าง
อืม
ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นหัวใจคู่ค่ะ อันนี้หัวใจผู้หญิงค่ะ ส่วนตรงนี้หัวใจผู้ชายค่ะ ถ้าคนไม่มีคู่ค่ะ ถ่ายรูปแล้วก็จะมีคู่ค่ะ ส่วนถ้าคนมีคู่แล้วถ่ายรูปก็จะรักกันตลอด
นี่ครับเป็น มัคคุเทศก์เขาบอกว่าเป็นรูปหัวใจ นี่แหม่เป็นไง หัวใจผู้หญิงกับหัวใจผู้ชาย นี่ครับ ฮ่าฮ่าโอเค ก็เหมือนรูปหัวใจอยู่นะ
ต้องนั่งตรงนี้เหรอ
นั่งตรงกลาง
ให้น้องถ่ายให้
อืม โอ้ยมีเรือ
นั่งตรงกลางนี่ ได้ไหมคะ
ได้ค่ะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม รูปหัวใจด้วยค่ะพี่
ไปต่อไปต่อ อะไรเออทำไม
ไปที่ต่อไปเลย
หนูจะไปทาง
พ่อมีบ่อน้ำลึกด้วย
อาต้าจะเล่นน้ำไหม
ไม่อ่ะ โอ้โหมีเรือด้วย
โห เป็นแบบว่า เป็นแบบแก่งหินแบบ แบบเยอะมาก ไกล สุดลูกหูลูกตาเลย ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดจากธรรมชาตินะเนี่ย
คนคิดคน
เอ้ยมีรูตรงนี้ อะไรอ่ะ
บ่อ
บ่อน้ำ
เมื่อกี้เห็นปลาด้วยเนาะ
ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นลานที่พี่ต่ายอรทัยนะคะ มาถ่ายมิวสิกวิดีโออีสานลำเพลิน
อ๋อ ลาน แสดงที่ต่ายอรไทยเคยมาถ่ายมิวสิกวิดีโอ น้องดาต้าระวังลูก
แม่อยู่นะ
โอ้ย คุณแม่ไปนั่งอยู่ตรงนู้นน่ะ อย่างเท่อะดาต้า นั่งตรงนู้นน่ะ โหโคตรเท่ นี่ครับบรรยากาศแบบโอ้โห วิวสวยจริงๆเลยลมแรงลมเย็นดีจังเลย
น้องหนอ เพิ่งตัง โอเคไหม
ลมเย็นดีจังเลย
ไม่ใช่
ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นโบกลูกเจี๊ยบค่ะ
ฮะ
เจี๊ยบมีปาก
น่าเป็นปากค่ะตรงนี้
ลูกเจี๊ยบ
อย่าโดด
เห็นไหมเห็นมองมองเป็นลูกเจี๊ยบไหม
พื้นทราย
ก็เห็นแล้ว
นี่ไง อ๋อหนูเคยหย่อนแล้วใช่ไหมลูก นี่คือปาก
อะไรนะ
ทางนี้ค่ะก็จะเหมือนนกเพนกวินค่ะ
อ๋อมันอยู่ที่จินตนาการนะ
นี่ค่ะตรงขานั้นเป็นทอง
อ๋อใช่ใช่ใช่
อ๋อมันอยู่ที่จินตนาการของคนนะเนาะ ว่าจะดูเป็นรูปอะไร
ส่วนทาง
มา
ก็จะเป็นโบกขนมครกค่ะหรือเรียกอย่างว่าอุ้งเท้าหมีค่ะเป็นรอย
<laughs>
หมี
เท้าหมีอยู่ตรงกลางค่ะส่วนตรงนั้นค่ะก็จะเป็นโบกมิกกี้เมาส์ค่ะ
รอยเท้าหมี
โอ้นี่เหมือนขนมครก
มิกกี้เมาส์
โอ้ยมิกกี้เมาส์
กี้เมาส์เหรอ
โอ้เนี่ยมันเป็นเหมือนรูปหัวมิกกี้เมาส์อะหน้ามิกกี้เมาส์อะนะมีหูสองข้างอะนะ เออ เออคนเราก็จินตนาการไปได้นะเนี่ยเออ
มีอันไหนไหมที่ว่าแบบสร้างขึ้นมาเอง <laughs> ให้เป็นรูปที่ว่า น้องดาต้าเดี๋ยวตกแล้ว
มีอะไรอีกไหมครับ
มีค่ะโบกที่สามพันค่ะโบกสุดท้าย
เย้ ครบแล้ว
เอาจับจับมือ Data ด้วยเดี๋ยว
ครบแล้ว
เออสุดท้ายเย่
มีหัวฮิปโปโบกถั่วลันเตาโบกนางเงือกโบกเสือค่ะ
อ๋อเขาถึงเรียกว่าสามอะไรนะสามโบกเอ้ยอ่ะ
สามพันโบ
พันโบก
โบ
อ๋อไม่ใช่สามโบกว่ะ <laughs> วางทรายนะเป็นทรายระวังลื่นนะเขาจะ จับมือพ่อเปล่า
ไม่หนูพยายามไม่ให้สายเข้ารองเท้า
ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นโบกแมลงเต่าทองค่ะ
โบกแมลงเต่าทองเหรอลูก
ค่ะ มันเข้าในนี้
คิดมาเองด้วยโอ้โห
นะ เป็นแมลงเต่าทอง เอาเดินไประวังนะ
ฮะ จากนี่ไง น้องเขาบอกเขาคิดมาเอง
ตัวนี้ค่ะก็จะเป็นหัวหินฮิปโปค่ะตัวนี้ค่ะ
หัวหินฮิปโป
ส่วนตัวนี้ค่ะก็จะเป็นโบกถั่วลันเตาค่ะเป็นถั่วสามเม็ดค่ะ
หัวลันเตาน่ากินไหมคะ
อ๋อนี่หัวหัวฮิปโป
ค่ะเขาก็จะให้กระโดดข้าม
<laughs>
หรือว่าถ้าเราไม่โดดก็จะจับมือกันคนหนึ่งอยู่ทางนู้นคนหนึ่งอยู่ทางนี้ค่ะแล้วก็จับมือ
จับมือเถอะ
ทำอะไรนะ
ถ้าไม่โดดข้ามก็จับมือกันคนละฝั่ง
ฮะ
แต่โดดข้ามคงไม่รอด
ทำอะไรเพื่ออะไร
ถ่ายรูปให้น้องเขาถ่าย
อ๋องั้นพ่อกับแม่ถ่ายแล้วเพราะว่า
อ่ะดาต้าเราอยู่
น้องคงไอ้นี่ไม่ได้ อ่ะกอย่าค่ะถือกล้องนะ ถือกล้องไว้ น้องดาต้าอยู่เฉยๆครับ
เฮ้ย อยู่เฉยๆนะแค่นั้น
หรือพี่จะโดดน้องเขาจะถ่าย
ไม่เอาไม่โดดเลยจับมือสวยกว่า
<laughs> ตกไปในน้ำหมด
อืม
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
อะไร
ไม่หลับตา
ใครหลับ ใครหลับ ขอบคุณค่ะ กระย่าอยากไหม
ล้างมือได้ไหมอ่ะ
ล้างมือ
จับกับใครอ่ะ
อุ้ยมีปลาไม่เห็นปลา
ล้างมือได้ไหมอ่ะ
ได้แต่ตรงนี้ขุ่นนี่เข้ามาตรงนี้
ไม่มีปู
ไม่มีเดี๋ยว แล้วมือไม่มีจะล้างไง เอามือมา
อย่ามาตั้ง
มันเป็นหินแบบนี้ไปไกลไหมเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นหินแบบนี้ไปไกลไปไกลไหม
ไปไกลค่ะ
สะอาดได้เห็นไหม้
โอ
เอามือจับอย่าเอามือไปเกาะข้างมัน
ล้างทางนี้ก็ได้
จ้ะ
เดี๋ยว
เล่นไม่ได้ล้างมือเลย
หน้าถีบตูดให้ร่วง
เมื่อกี้หัวเขามัมลงไป
ถีบมาเลย
ต้องจับภาพไว้
หายังอ่ะ
อ้าว สุดท้ายยัง
กลับแล้ว
นี่ค่ะก็จะเป็นโบกนางเงือกค่ะ
งั้น
นางเงือก
ตรงนั้นค่ะก็จะเป็นหินนอนอยู่ข้างล่างค่ะอันนั้นเป็นหัวค่ะตรงนั้นเป็นหางค่ะ เห็นไหมคะหินใต้น้ำ
ค่ะ
หินใต้น้ำให้ไปนั่งหย่อนขาตรงนั้นค่ะเดี๋ยวหนูจะถ่ายให้ทางนี้
อ๋อเนี่ยเหรอขอบเนี่ยเหรอ
จ้ะยังค่ะ
ขอบขอบเนี่ยใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่ ตรงนี้ก็คืออะไรอ่ะนั่งประมาณที่ตรงนี้
อ๋อนั่งหอยค่อยห้อยขาไป
ค่ะ
โอเค อ้าวแม่ไปนั่ง
นั่งทุกคนเลย
อ๋อนั่งทุกคนเลยโอเคโอเค
เลย เห็นจะพังไหมเนี่ย
ไม่ฟัง
โอเคครับเพื่อนเพื่อนของกอหญ้า บอกเพื่อนเพื่อนที่ว่าเราก็ถ่ายรูปกันครบแล้ว
ครบแล้วถ่ายรูปกันครบแล้ว
<laughs> อันนี้ ใครมานี่สมควรใส่รองเท้าอะไร
ผ้าใบ
เห็นไหมนี่น้อง
สายเข้า
น้องกอหญ้าใส่รองเท้าแตะมานี่เดินเดินลื่นนะครับ แล้วก็เดินไม่สะดวกด้วยทรายเข้าเท้าด้วย ถ้าเพื่อนๆจะมาก็ต้องใส่รองเท้าผ้าใบมานะครับ ถึงจะเดินสะดวกกระ กระฉับกระเฉงไม่ต้องกลัวลื่นล้มนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะ กลับไปที่รถ ของเรานะครับผม ก็นี่ครับเป็นบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา สี่โมง สี่สิบนาทีนะครับ สี่โมงเย็นนะครับ บรรยากาศสวยวิวสวย ลมพัดเย็นครับ ใครมาอุบลราชธานีก็ แวะมาเที่ยวได้นะครับผม มีน้องๆตัวเล็กๆเป็นมัคคุเทศก์คอยแนะนำถ่ายรูปให้ด้วยถ่ายได้สวยด้วยครับ ก็แนะนำเลย เรากำลังเดินกลับไปที่รถนะครับเอาเดี๋ยวหันหลัง นี่ฝากปิดคลิปหน่อยน้องดาต้ามา มาแล้วฝากเพื่อนๆอ้าวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ้าวอ้าวฝากช่องหน่อยเร็วอ้าวพูดเลย
กดไลค์กด กดไลค์กดแชร์
กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่น้องดาต้ายืนดีๆสิครับยืนยืนตรงๆอยู่เฉยๆเอ้ามองเอาหนึ่งสองสาม
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ และก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
เฮ้ย
บาย
น้องดาต้าให้พูดไม่ให้เต้นอ้าว bye bye เพื่อนเร็ว bye bye อ๋อโอเคครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆยังไงฝากกดติดตามช่องกอหญ้า Data Channel ด้วยนะครับ
ลงข้างล่างลงข้างล่าง
bye bye
It's been three days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget about you. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. Oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. My heart can only take so much before it falls down and hits the ground. I wanna love you, I'm not allowed. 'Cause if I hurt you, then we'll go down. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over.